โอเคแล้วทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ท่าเรือวัดพระแก้วนะทุกคนเราจะข้ามไปที่ไอคอนสยามนะทุกคนเราจะขึ้นไปชั้นสองเลยทุกคน คนไปล่องเรือที่ วัดพระแก้วไปฮอด ไอคอนสยามนะทุกคนตอนนี้บรรยากาศอยู่ที่ห้าโมง ยี่สิบนาทีนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองนะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ตอนนี้ก็เรือก็ออกไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นสองนะทุกคน
ท่าเรือต่อไป วัดอรุณ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป เรือข้ามฟากไปท่าเทียน
เดี๋ยวแล้วก็ตอนนี้เขาก็
Next ท่าเรือ Next
ได้อยู่ชั้นสองเป็นที่เรียบร้อยทุกคน
วัดอรุณ
บรรยากาศโคตรดี นะ
Change here for ท่าเตียน Ferry for วัดโพธิ์
เดี๋ยวทุกคนตอนนั้นจะเป็นวัดพระแก้วนะทุกคน ตอนนั้นน่าจะเป็นวัดพระแก้วทุกคน วิวสวยงามมาก
For passengers alighting here,
นี่นะทุกคนนี่ก็วัดอรุณนะ ทุกคน
please stand by at the exit.
ฟัง
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
โอ้โห คนเยอะมากทุกคน คนเยอะมาก ฮอดวัดอรุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน คือนักท่องเที่ยวมากันเยอะจริงๆนะทุกคน มานั่งเรือ เดี๋ยวเราพาทุกคนเบิ่งเรือตัวนี้เนาะ ป้าคนเต็มเลยนะทุกคน เต็มตึง ตอนนี้เขาก็อยู่หน้าวัดอรุณคนเยอะมากๆนะทุกคน นักท่องเที่ยวมาเยอะกันจริงๆ ที่สาวต่างสายทั้งนั้นนะ Bai.kpg บ่รู้นะทุกคน ที่จริงวัดอรุณอยู่นี่แล้วก็วัดพระแก้วอยู่โน่น ตรงกันข้ามกันเองนะทุกคน ตอน Bai.kpg ไปวัดอรุณตอนนั้นน่าจะไปวัดพระแก้วเลยนะก็ได้นะทุกคนตอนนั้น แต่ว่า Bai.kpg ก็บ่ฮู้นะว่ามันไกลๆเองนะทุกคน ตอนนี้เรือก็ออกไปที่เรียบร้อยทุกคน นี่เนาะเห็นเรือแต่ละลำนี่ เต็มเลยนะทุกคน
ท่าเรือต่อไป ราชินี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน และไปปากคลองตลาด ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชินี Change here for
อ๋อทุกคนเรือคันนี้เนาะ
เอ็ม อาร์ ที Blue Line. Alight here for
โอ้โห คนเพียบเลยนะทุกคน
ปากคลองตลาด
จอดเลยนะทุกคนเรือคันนี้สวยงามมาก
ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
คันนี้เต็มเลยนะ
ราชินี For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
เรือลำ นี้แบบ มีบุฟเฟ่ให้กินนะทุกคน ราคาก็อยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะประมาณนั้นท่าเรือราชนีทุกคน อันนี้ก็เป็นท่าเรือราชนีอันนี้ลมแรงมากเลยทุกคน
ท่าเรือต่อไป
โคตรแรง
ราชวงศ์ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
ท่าเรือราชวงศ์
เรือข้ามฟากไปท่าดินแดง และไปสำเพ็ง เยาวราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชวงศ์ Change here for ท่าดินแดง Ferry. Alight here for สำเพ็ง and เยาวราช Chinatown.
คนเต็มสะพานเลยนะทุกคนมีแต่นักท่องเที่ยวอะไรนะอยู่ในสะพานนะทุกคนว้าวสะพานสะพานพระปกเก่า
Das Weiße Haus haben sie fertig gebaut.
ดูร้านอาหารนี่คน เต็มเลย
Ist doch fast derselbe Stil wie von dem da hinten, ne?
ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณลมแห้งโพดลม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 แรงลมแรงเกิน
ราชวงศ์ ราชวงศ์ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
โอเคแล้วตอนนี้เขาก็จะฮอดท่าเรือไอคอนสยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน อ๋อ นี่เนาะข้างหน้านี่เป็นท่าเรือไอคอนสยามนะ โอ้เรือลำนั้น เปิดเพลงดังสนั่นหวั่นไหวเลยเต็มเลยนะทุกคน โอ้ ว้า จุดๆเลยนะทุกคน ว้าว เป็นแบบเรือโบราณนะทุกคนนี่ มีแต่ไม้เลยทุกคน โอ้โห นี่เรือลำนี้เต็มเบิด ร้องเพลง ลมแห้งขนาดเจ็บตาเลยทุกคน เริ่มปวดแห้ง
Nicht da oben, der Drehscheibe irgendwann von. Ja, ey.
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอด ท่าเรือไอคอนสยามเนาะทุกคนเห็นบ่ทางหน้าบ่ เนาะ ตึกนี้ทุกคนเคยเห็นไหม เอาเรือสีทอง โคตรสูงตึก เป็นโรงแรมนะทุกคน
Ja, was haben sie da für Pläne? Kohleschiffe, hä?
นี่นะทุกคนเรือน้อยๆนี่โคตรน่ารักเลยนะทุกคน
ไอคอนสยาม
แบบบ้านเลย
ไอคอนสยาม สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
เดี๋ยว
For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
อ๋อคนใจดีทุก คน
Da reinscheppert, das, scheppert, das knallt auch mit dem Glas, ey. Oi, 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 oi. Da triffst du einmal die richtigen. Aber wirklich wahr.
โอเคแล้วตอนนี้เราก็จะลงที่ท่าเรือไอคอนสยามแล้วทุกคน ตอนนี้เขากำลังเปิดภูพอดี โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดท่าเรือไอคอนสยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคน Bai.kpg ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวเป็น อี พี ต่อไป Bai.kpg ก็จะถ่ายคลิปอัปเดตไอคอนสยามนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ Bai.kpg ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าทุกคน